ขณะที่ท่านนายกเองก็ออกมาแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวของกำลังกำลังพลที่เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะพร้อมทั้งกำชับด้วยว่าให้ดูแลเยียวยาครอบครัวอย่างดีที่สุดเลยค่ะ พลเอกคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวของกำลังพลชุด EOD จำนวนสองนายและกำลังพลที่รับบาดเจ็บสามนายจากการถูกกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ลักลอบวางระเบิดที่ตำบลศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส โดยได้สั่งการให้กองทัพบกและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าดูแลเรื่องการประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติและช่วยเหลือดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างดีที่สุดรวมทั้งให้เยียวยาและดูแลสิทธิกำลังพลและครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บและสูญเสียต่อเนื่องกันไปพร้อมกำชับด้วยนะคะว่าให้ทุกหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ขอให้เพิ่มความระมัดระวังไม่ประมาทและให้เร่งติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินการทางกฎหมายโดยเร็ว พลเอกคงชีพนะคะยังได้กล่าวในนามกำลังพลของกระทรวงกลาโหมขอสดุดีและไว้อาลัยต่อความกล้าและความเสียสละของชุด EOD ที่รับบาดเจ็บและเสียชีวิตทุกนายด้วยถือว่าเป็นการสูญเสียบุคลากรของกองทัพและประชาชนที่มีคุณค่ายิ่งร่วมกันค่ะ